ใช่ครับเม้นนี้นะครับถ้าระยะเวลาผ่านนานเกินไปนะฮะก็มีเจ้าหนี้หลายคนแหละคงเบื่อท้อแล้วก็ขี้เกียจจะมานั่งตามหรืออะไรเงี้ยหรือลืมก็ได้ครับผมหรืออาจจะลืมไปก็ได้ทีนี้เจ้าหนี้อาจจะไม่ได้ไป รักษาสิทธิ์ตามทุกๆขั้นตอนได้นะครับเวลาผ่านไปอะไรก็จะ ค่อยๆลืมไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ที่ผมคอยติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่แต่ก็มีส่วนแหละเรื่องเงินก็มีส่วนบ้างแต่ว่าเราเนี่ย คือต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ คนที่รับผิดชอบที่มีหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาก็ต้องทำงานนะครับผมก็ต้องแก้ปัญหาเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับทีนี้ส่วนเวลาเราติดตามเนี่ยเขาให้เราทำอะไรเราก็ ควรทำนะครับผมเพราะว่า มันเป็นขั้นตอนทางที่กฎหมายกำหนดถ้าเราไม่ทำเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเราได้ถ้าเกิดถึงวันที่เราจ่ายเขาจ่ายนะครับ อันเนี้ยปัญหาตอนนี้คือไม่มีเงินแล้วก็คนที่รับผิดชอบที่มีอำนาจหน้าที่ก็ กำลังต้องแก้ปัญหานะครับก็จะปล่อยคาราคาซังยาวไปเนี่ยมันก็ ไม่มี อะไรที่น่าเชื่อมั่นนะครับ ว่าระบบตรงเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันก็ปล่อยเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ พูดยากเหมือนกันครับต้องบอกว่าพูดยากแต่ว่า อย่างเราเนี่ย เจ้าหนี้เราก็ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆครับผมคอยติดตามไปเรื่อยแต่ว่าไม่ต้องไปแบบ ไปจดจ่อมากก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เชื่อครับผมว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยแจ้งเป็นข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ทราบแต่ว่าคนไม่ทราบมันก็มีแหละอันนี้ก็ต้อง มันก็บอกว่าจะไม่มีเลยก็ไม่ได้เนาะคนที่แบบว่า เผลอแบบลืมบางคนอยู่ต่างประเทศก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะครับทีนี้สังเกตจากที่เรายื่น ขอรับชำระหนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะที่ไม่ได้ยื่นไม่ทันหรืออะไรเงี้ยต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะถ้าทุกคนเนี่ยให้เราจำไว้อย่างนี้ก็ได้ว่าเราอ่ะอย่างน้อยเรามีเงินตรงนี้รออยู่แค่คอยติดตามข่าวสารแล้วก็ทำเอกสารตามที่เขาให้เราทำนะครับเวลาเขาให้เราทำเราก็ทำให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับผมนะฮะรักษาสิทธิ์ไปทุกคนครับสวัสดีครับ